เดี๋ยวเปลี่ยนแบบเลยแหมเจ๊ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเมื่อไหร่วะ
ไม่หรอกเขาก็รอแผนหลายหลายอย่าง
ทำงานมา16 ปีแล้ว อย่ายอมมันลุงอย่าไปยอมมันลุงอย่าไปยอมมันอย่าไปยอมมันลุงอย่าไปยอมมันลุงอย่าไปยอมมัน ผมเป็นกำลังใจลุงลุงอย่าไปยอมมัน
เปิดไฟเลี้ยวว่า
ลุงผมกอดลุง
ถ้าเปิดไฟเลี้ยวจะให้อยู่
ไม่เปิด
ไม่เปิดไม่ให้หรอก
นี่เปิดเมื่อกี้นี่เปิดแล้ว
เพราะว่าเล็กซัสคันนี้มันก็ทิ่มมาซ้ายมาก่อน
ดีแม็กถอยเล็กซัสจะถอยบีโก้จะไปเจริญพร เข้าได้อ่ะพี่ มีมอไซค์นะ
เอาได้
โอ้อยากจะบอกว่าไม่อร่อยเลยมากินกับอีหนิงแล้ว
ผมมากินตั้งแต่เด็กนะร้านเนี้ย
ไม่ได้เรื่อง โฟกโทเล็กซ์เมื่อกี้ซ้ายมือสีเทา
ไม่ค่อยเห็นเลยมันไม่สวยอ่ะ
มันก็กล้าซื้อเนาะ
มีเงินอ่ะ ถ้าเหลือๆลุงเออ
ซื้อไม่แปลกๆวะนะ
ซื้อมามันไม่เหมือนใคร
เท่
เออไปลองขับ หรือจะไปซื้อปอร์ชดี หรือซื้อออดี้ส่วนนี้เป็นออดี้นี่ ออดี้สวยกว่า
ออดี้มันได้อันดับ ออดี้มันได้อันดับ2อ่ะ
ของอะไร
ออดี้การจัดอันดับ SUV ที่น่าขี่ที่สุดในโลกอ่ะ ของประเทศฝรั่ง
ข้างในมัน
เลนโรเวอร์ติด2อันดับเลย3กับ1เลนตัวเล็กๆที่คุณโจ้เคยใช้อันดับ3ตัวเลนส์โรเวอร์ตัวใหญ่ติดอันดับ1ตัวแรนโรเวอร์ติดอันดับ3โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เรียบร้อย นี่หายแล้ว กระเป๋าคาแลกเหรอ
จะแวะ
วอลโว่กับมิตซู
ครับไป
เดี๋ยวเราจอดไปซอยข้างนอกใช่ไหมไม่ต้องเข้าปั๊มไม่ต้อง
เข้าสู่เลยไม่มีรถ
จริงเหรอ
ข้างนอกจอดไม่ได้แล้วเป็นซุ้มประตูเป็นเดี๋ยวเขาเห็นเองอ่ะ
เอาเหรอ
มันสร้างยิ่งใหญ่อลังการ ไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ก่อนจอดได้
เดี๋ยวนี้เมืองแม่งดูดีนะแต่ที่จอดรถแม่งเหี้ย
ตอนนี้จอดบ่ได้แล้วเด้อไปดูเอาเองเด้อ เป็นประตูห้างกระตงกระต่ายน้ำผึ้งอะไรไม่รู้ไปแล้วไปดูเอาเองแล้วกัน ต้องจอดที่ศูนย์เราเท่านั้น <coughs> ครั้งที่แล้วอีเลว BM ผมด่าแม่งเลย ด่าในใจ คุณแดนเขาเดินมารถใครวะ คุณแดนดูดิแม่งผมเปิดไฟผ่าหมากจะเข้าอีคันนี้รอให้มันถอยออกมันขับมาเสียบแล้วมันก็หน้าตาเฉยอีห่าแต่งตัวเป็นคุณนายอีควาย แม่งแต่งตัวจะไม่มีมารยาทสันดาน
เออ
มึงไม่ดูกูเปิดไฟผ่าหมากรอถอยเข้าเนี่ยมึงมาถึงเสียบแล้วมึงก็ลงรถกดรีโมทผมเลยไปยืนมองมันในโลตัสผมไปยืนมองมัน ให้มันรู้อีห่า
เออ
ขอบคุณครับคุณชาติ